เงินเยียวยา 7,000 บาทเราชนะใช้อะไรได้บ้าง ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ได้หรือไม่ คลิปนี้จะมีคำตอบสำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ฟักก้าด้วยนะครับ ถามกันมามากจริงๆเลยครับ ว่าเงินเยียวยา 7,000 บาท เราชนะสามารถใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ได้หรือไม่ ตอบชัดๆ เน้นๆเลยว่าไม่ได้นะครับ หลายๆท่านก็อยากให้สามารถจ่ายได้ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านส่วนหนึ่ง ที่มีราคาสูง ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่า ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟ จะมีการให้ส่วนลดตามเงื่อนไขเพื่อเป็นการเยียวยาอยู่แล้ว ในส่วนโครงการเราชนะจะสามารถจ่ายค่าเช่าบ้าน ในกรณีที่ผู้ประกอบการให้เช่าเข้าร่วมโครงการสามารถใช้จ่ายเป็นค่าเดินทาง ขนส่งสาธารณะ ค่าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ รัฐจะพยายามลดค่าใช้จ่าย ในส่วนนี้ให้เพื่อประชาชนนำเงินส่วนนี้ไปจ่ายในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกๆกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับ ฟักก้าจะตอบให้อย่างสุดใจขาดดิ้นเลยครับผม ขอให้เพื่อนๆได้ตังค์กันทุกคนนะครับ